สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่อง Pellet Press นะครับ จากทางแบรนด์ Fritsch นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะทำหน้าที่อัดเม็ดตัวอย่างนะครับ โดยจะมี ส่วนประกอบหลักๆ ดังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดแกนหมุนนะครับ พร้อมด้ามจับนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างถัดมานะครับก็จะเป็น ชุดกระจกนะครับสำหรับห้องอัดตัวอย่างนะครับ จะมี เป็นประตูแม่เหล็กนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นแกนกระบอกสูบนะครับ จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ส่วนถัดมานี้จะเป็นช่องสำหรับ ใส่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ หรือช่อง service ตรวจเช็คระดับน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างถัดมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเกจวัดแรงดันนะครับ วัดได้ตั้งแต่ 0 กิโลนิวตันถึง 250 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นวาล์วเปิดปิดแรงดันนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น คันโยกนะครับ ใช้สำหรับเพิ่มแรงดันของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้จะเป็น ใช้ระบบแมนนวลอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ โดยอุปกรณ์ที่จะมีใช้ร่วมกันนะครับ ก็จะมีอีก 3 ชิ้นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวลูกสูบนะครับ ตัวลูกสูบนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นตัวกระบอกสูบนะครับ ที่เราจะใส่ตัวอย่างเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวลูกสูบอัดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็น ฐานรองนะครับ ใช้สำหรับรองตัวกระบอกสูบ แล้วก็ตัวลูกสูบอัดลงมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครับแล้วก็จะมาสาธิตวิธีการอัดเม็ดของตัวอย่างนะครับ โดยตัวอย่างที่เราจะทำการอัดนะครับ ก็จะเป็น ผงน้ำตาลทรายขาวนะครับ วิธีการเตรียมเครื่องมือนะครับ เราก็จะใช้กระบอกสูบตัวนี้นะครับ วางไว้ที่แท่นตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเอาด้านเรียบขึ้นนะครับ จะมี2ด้านด้านเรียบและด้านที่เป็นโถนะครับ หลังจากใส่กระบอกสูบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวอย่างนะครับ หลังจากใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวลูกสูบนะครับ ใส่ตามเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าห้องอัดได้เลยนะครับ ใส่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ จากนั้นเราก็ใช้มือหมุนนะครับ หมุนให้พอตึงมือนะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาทำการปิดตัว pressure นะครับ โดยหมุนไปทางด้านโค้ดนะครับ หมุนให้พอตึงมือนะครับ นะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะใช้คันโยกนะครับ เพื่อเพิ่มแรงอัดให้ตัวกระบอกสูบแล้วก็ลูกสูบนะครับ โดยหลักการทำงานนะครับ ตัวกระบอกสูบของตัวเครื่องนะครับ ก็จะดันขึ้นมานะครับ เพื่อชนกับตัวกระบอกสูบที่เราได้ใส่ไปนะครับ โดยเราจะอัดอยู่ที่ 100 กิโลนิวตันนะครับ วิธีการโยกคันโยกนะครับ ควรจะโยกให้ขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็ลงให้สุดนะครับ เมื่อเราโยกมาถึง 100 กิโลนิวตันแล้วนะครับ เราก็รอให้เข็มนะครับ นิ่งก่อนนะครับ ถ้าเกิดเข็มยังไม่นิ่งนะครับ ก็แสดงว่าตัวอย่างของเราโดนบีบอัดยังหดตัวลงมาอยู่นะครับ เราก็สามารถเติมแรงดันเข้าไปได้นะครับ เมื่อเกจแรงดันเรานิ่งแล้วนะครับ เราจะนำตัวอย่างออกนะครับ เราก็ต้องปลดล็อกแรงดันก่อนนะครับ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็หมุนมาทาง Open นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเกิดหมุนไปทาง Open แล้วตัวแรงดันจะตกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคลายแรงดันนะครับ ที่ทำการกดไว้อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือหมุนนะครับ หมุนออกนะครับ หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็นำชุดกระบอกสูบและตัวลูกสูบออกมานะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวอย่างของเรานะครับ ก็จะติดอยู่ภายในกระบอกสูบนะครับ วิธีเอาออกก็มีดังนี้นะครับ โดยการใช้ฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะมีรูนะครับ พลิกด้านกลับมานะครับ แล้วก็ใส่ทำตามขั้นตอนเดิมเหมือนกับขั้นตอนที่เราอัดเลยครับจากนั้นเราก็หมุนโค้ดเหมือนเดิมครับ ก็ใช้คันโยกครับ โดยเราจะทำการใช้แรงดันนะครับ เพื่ออัดให้ตัวเม็ดที่อยู่ในกระบอกสูบนะครับ ลงมาที่ตัวช่องโถเมื่อกี้นะครับ ครับ เมื่อเราทำได้ระดับหนึ่งแล้ว เราก็ปลดแรงดันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็หมุนชุดมือหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกาออกมาครับ ครับตัวอย่างก็จะตกมาอยู่ด้านในโถตรงนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ผ่านการอัดเม็ดเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราทำการบดตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำความสะอาดชุดกระบอกสูบแล้วก็ตัวลูกสูบนะครับ เราก็ต้องแยก ตัวชุดนี้ออกจากกันนะครับ โดยดึงตรงๆได้เลยนะครับ จะแยกออกจากกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ทางตัว กระบอกสูบนะครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับรูหรือรู pressure นะครับ สังเกตดูว่าจะมีร่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับ เราก็หาของแข็ง ที่เล็กกว่าร่องนะครับ สามารถ แหย่เพื่อทำความสะอาดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเอาเศษตัวอย่างที่ติดออกไว้นะครับ หลังจากแหย่เสร็จแล้วเราก็หากระดาษหรือผ้านะครับ ที่แห้งนะครับ เช็ดออกได้เลยนะครับ หลังจากเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในชุดกระบอกสูบแล้วก็ชุดลูกสูบนะครับ ห้ามทำหล่นหรือตกกระแทกหรือเพราะว่าอาจจะมีปัญหาต่อการใช้งานได้นะครับ เมื่อเราทำการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะเก็บไว้นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ ทาน้ำมันที่ตัวลูกสูบนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ชโลมให้ทั่วนะครับ ใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำมันแล้วก็เช็ดก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ